ตาสักอ่ะพ่อตาสัก ไปม้วนพาเฮาแต่แม่
เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปดูเด้อ
เออม้วนม้วนพาเฮาแน่ม้วนพาเฮาแน่
พอแท้ว่าขึ้นไปด้วยเด้ออาจารย์
เออม้วนม้วนพาเฮาแน่ม้วนพาเฮาแน่
เพื่อเป็นกล่าวเฉลิมฉลองวัดศรีสงฆ์เรือง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี สอง เพื่อเฉลิมฉลองศาสนสมบัติซึ่งก่อสร้างในวัดเช่น กุฏิสงฆ์ ศาลาการเปรียญ หอระฆัง ประตูโขง หลวงพ่อขาวและอื่นๆ สาม เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีของประชาชนในหมู่บ้าน สี่ เพื่อสร้างจิตสำนึกความรักความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ห้า เพื่อส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์ ประเพณีอันดีงามของชุมชน หก เพื่อเป็นการจัดหาทุนบำรุงพระพุทธศาสนาค่าไฟค่าน้ำค่าใช้จ่ายอื่นๆภายในวัด กิจกรรมต่างๆของงาน จัดให้มีการเจริญพระพุทธมนต์ตลอดสามคืนโดยมีพระภิกษุสงฆ์เก้ารูป สอง มีมหรสพสมโภชทุกวัน สาม เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ทำบุญทักขิณานุปทาน
เจ้าอาวาสวัดศรีสงฆ์เรืองพร้อมทั้งคณะสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ ท่าน กำนันนิมิตศรีหลงประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหนองเรือ ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านทั้งบ้านเหล่าและบ้านคำเจริญตำบลหนองเรือตลอดจนผู้ช่วยนะครับแล้วก็สมาชิกอบต.แล้วก็คณะผู้บริหารอบต.หนองเรือ อุบาวัดนะครับที่ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานหนึ่งร้อยสิบเก้าปีนะครับของการก่อตั้งวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้รวมจิตรวมใจ ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในการแสดงออกนะครับถึงความรักความสามัคคีแล้วก็ได้สืบสานอนุรักษ์แล้วก็ดูแลศาสนสถานบำรุงศาสนาต่างๆซึ่งซึ่งก็ เป็น สถานที่นะครับวัดเนี่ยเป็น สถาบันที่หลักของสังคมไทยนะครับถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการปกครองบ้านเมืองนะครับก็จะมีสถาบันหลักๆก็สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับการที่สังคมไทยดำรงอยู่ได้จนทุกวันนี้นะครับก็ย้อนว่ามี สามสถาบันหลักนี่แหละโดยเฉพาะวัดเนี่ย เป็นแหล่งที่เป็นสถานที่ที่